พูดถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็ Hall of Friends Concert ก็เป็นคอนเสิร์ตที่ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ พ่อๆ แม่ๆ นะครับ ให้เกียรติมาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ เรียกแบบนี้เลย
เอาเอาเป็นเพื่อนก็พอเพื่อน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 ก็พอเพื่อน
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนอ่ะคอนเสิร์ตของเพื่อนอ่ะที่ขยายจากห้องรับแขกเล็กๆ
อ่า
เป็นห้องรับแขกที่ใหญ่ขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับผู้ที่มาฟังหรือมาชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ ได้เสพกับสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมุมมองรูปแบบใหม่ by MasterPeet ครับ
ความพิเศษ หลายๆคนอาจจะแบบเฝ้ารอว่าศิลปินเยอะมากครับมีอะไรบ้าง
ครับ ความพิเศษเหรอครับ ความพิเศษก็จริง ๆ ต้องให้เครดิตกับพี่จักรชวินนะครับ พี่จักรชวินเป็น music director ซึ่งเขาจะเรียบเรียงเพลงทั้งหมด สี่สิบ กว่าเพลงเนี่ยครับ จะร้อยยังไงจะเล่าเรื่องยังไง แล้วก็ต้องบวกกับ show director คือพี่นนท์เขาจะเล่าเปลี่ยนมุกแบบไหน เพื่อส่งต่อไม่ว่าจะเป็นพี่โปงเป็นพี่ต้านะครับ เป็นพี่เอเป็นบีมเป็นเป็นทุก ๆ ท่านนะครับ ท่านแล้วจะมีซีนยังไง
อืม
และให้ทุกคนสนุกยังไง ให้ไม่อยากลุกจากที่นั่งตลอดเวลาของโชว์คอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
อืมเห็นศิลปินมากกว่าสามสิบสามสิบกว่าชีวิตเลย
สามสิบสาม ท่านครับ
อืมคอนเสิร์ตมันจะ
กับ guest หนึ่งซึ่ง guest เรายังไม่บอก
โอ้มีอีก
มี guest อีกหนึ่งด้วย
มันจะยืดยาวแค่ไหนฮะ
งั้นอีกร้อยยี่สิบคนป่ะ
guest อะไรนี่บอก
คอนเสิร์ตมันจะนานยืดยาวแค่ไหนอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีเป็น คอนเสิร์ต
อ๋ออ่ะ
ชั่วโมงได้ไหมกี่ชั่วโมงประมาณ
ประประประมาณสักสี่ชั่วโมงกว่าครับ
ขึ้นอยู่กับว่าจิบน้ำชาเยอะแค่ไหน
ถูกต้องครับ คอนเสิร์ตเราเน้นจิบน้ำชานะครับ เพราะว่า
สบายแล้ว
สปอนเซอร์น่าจะ happy ครับ คุณคุณพ่อสอนไว้ฮะ พี่โป่งสอนไว้นะครับ
บริการท่านผู้ชมด้วยนะ
พี่โป้งครับครั้งนี้จะได้เห็นอะไร ในโชว์ของเราศิลปินทุกคนบ้าง
คือจริงๆที่ถามว่าพิเศษนี่ก็คือความหลากหลายแหละวันนี้ วันที่คอนเสิร์ตก็จะหลากหลายมีดนตรีหลายแนวนักร้องหลายหลายสไตล์อ่ะการร้องเสียงแต่ละคนแล้วก็มีแฟนเพลงของแต่ละคนที่จะ มาดูในคอนเสิร์ตนี้ผมว่าเขาก็น่าจะเต็มอิ่มนะเพราะว่าความหลากหลายของของงาน เอ่อ Hall of Friends ก็คือน่ะชื่อมันบอกตรงๆอยู่แล้ว รวมเพื่อนเยอะที่สุดใช่ไหมแล้วก็สนุกสนาน แต่ละคนก็มีสไตล์ที่แตกต่างกัน
เหมือนรวมตัวท็อปของยุคไว้เลยอะค่ะงานเดียวไปดีลคิวกันยังไงคะ
ได้เยอะขนาดนี้ไม่ยาก
มาสามสิบ ชีวิตเลย
ดิวคิวกันยังไงล่ะครับ
ฟรีดื่มฮะ ฟรีดื่ม
ไม่ดื่มเหรอพี่
มีที่สองชั่วโมงแรก
ก็พยายามหาวันที่ว่างตรงกันให้มากที่สุดครับ แล้วก็ได้มาแล้ว พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็ได้คิววันนี้มา แล้วก็ดีใจที่พี่ๆขอบกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ได้คิววันนี้แล้วมาร่วมกันสร้างชิ้นงานใหม่ดีกว่า
จริงๆแทรกนิดนึงจริงๆดูเหมือนง่ายจริงๆไม่ง่ายนะ
ที่เป็น
อืม
กว่าจะคิวตรงกันใช่ไหมกว่าจะสถานที่ลงตัวผู้สนับสนุนอีกไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเครดิตของ
อืม อืม ใช่
Masterpiece เขาอันนี้อ่า
ขอบคุณครับ พี่เอสครับพี่เอมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ให้เราในคอนเสิร์ตนี้ไหมพี่
ก็เหมือนว่าอย่างผมนะ ผมว่าไม่เจอพี่ๆน้องๆมานาน
ครับ
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วสนิทกันมากด้วยบางคนนะฮะแล้วก็แล้วก็เรื่องสายสัมพันธ์เรารู้จักกันมาเป็นสิบปีดีกว่าเพราะว่าอย่างที่พี่พีทคัดศิลปินมาเนี่ยหรือว่ารุ่นแม่รุ่นพ่อรุ่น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 เด็กๆรุ่นเด็กๆเอ้ยเด็กเอ๊ะไปรู้จักแบบแม่ตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยรู้จักได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราจิบน้ำชากันมาก่อนครับ
แม่พ่อ
ครับ
ใช่ครับเรามีจุดเชื่อมฮะทุกอย่างมันมีจุดเชื่อมหมดเลย
เออ
ใช่ใช่ครับ
ไม่และจิบน้ำชาตำรานี้ผู้ที่เป็นปรมาจารย์สูงสุดนะครับก็คือพี่โป่งนะครับ
อีกแล้ว
แล้วก็แม่ตุ๊กนะฮะ
แล้วก็แม่ตุ๊กใช่ฮะ
ตอนตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้วใช่ไหมครับหรือว่าต้องวันไหน
วันที่ ยี่สิบสาม ครับยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
จะเริ่มกดบัตรได้ครับ Early Bird นะครับใน Thai Ticket Major ทุกสาขา
แล้วฝากอีกครั้งนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็ยังไงก็ฝากคอนเสิร์ตนะครับ Hall of Friends Concert นะครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ One Bangkok นะครับฝากด้วย รับรองว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ คุณจะไม่เสียใจเลยที่คุณมาดูในครั้งนี้เพราะว่านี่คือศิลปินระดับประเทศ นะครับที่มี จุดเชื่อมบางอย่าง ที่จุดเชื่อมบางอย่างที่แตกต่างอ่าบอกอย่างเงี้ยและไอ้ความที่แตกต่างนั้นคืออะไรต้องมาติดตามในคอนเสิร์ตครับ
อย่าว่าแต่คนดูเลยนะฮะ
ยังไงฮะ
แม้กระทั่งศิลปินเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า จุดเชื่อมที่แตกต่างมันเป็นยังไง
ว่ามันคืออะไร
เขาจะเชื่อผมด้วยอะไร
ก็เซอร์ไพรส์ศิลปินเหมือนกัน
อยากรู้เหมือนกันฮะเพราะฉะนั้น
เขาจะเชื่อผมด้วยอะไร
รอดูรอเล่นรอร้องวันนั้นเหมือนกันนะ
ครับผม
อยากรู้ฮะ
เดี๋ยวก็
ฝีมือแจ็คชูวินเขาจะขนาดไหน
นี่
แต่ผมอยากรู้อยู่อย่างหนึ่งพี่ใครจะขึ้นก่อนขึ้นหลัง
อ่า
จะมีแต่คนแย่งขึ้นก่อนเชื่อป่ะ
ทำไมฮะทำไมครับ
ครับผม
จะมีเพิ่มรอบไหมครับ มีเพิ่มรอบไหมฮะถ้าแบบขายบัตรหมด
โอ้ยใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆเอารอบหนึ่งก่อนโอเค
เดี๋ยวจะเรียกแถลงข่าวอีกทีหนึ่งถ้ามีอีกรอบ
ครับ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.